สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับผม คลิปนี้ต้อมกะอยู่ที่ถนนทรงวาดนะครับผมนะ นี่ครับ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเดินกันเยอะเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 วันพฤหัสนะครับผมนะ เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับผม ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวสะสมแล้วนะครับ 28 ล้านกว่าคนแล้วนะครับผม นี่นะครับ เวลา 6 โมงนะทุกคน ต่างชาตินี่มาเดินเยอะมากนะครับ โอ้โห ซอยไหน มองดูซอยไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่นั่งกินอาหารกันนะครับผม นี่ธงเวียดนาม น่าจะเป็นร้านเวียดนามนะทุกคน ซอยนี้ทางเท้าก็ไม่กว้างนะครับผม ประมาณเมตรหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมทุกคน คนก็เยอะนะ เดินไปเดินมานะครับผม นี่ครับผมนะ ฝั่งด้านนี้ก็ครึกครื้นมากนะทุกคน มีดีเจมาเปิดเพลงด้วยนะครับ โอ้ ต่างชาติเยอะมากทุกคน นี่ครับ นี่ทุกคน เขามีเก้าอี้ให้นั่งแบบนี้ทุกคน นี่รับลมหนาวนะครับ นี่ครับผม นักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคน ยังมาเดินเยอะนะครับผมนะ นี่ครับ ภายในซอยนี้นะทุกคน ซอยที่แยกมาจากถนนทรงวาดนะครับผมนะ ซอยนี้จะเด่นสุดเลยนะครับผม นี่ทุกคน ทั้งชาวไทย ชาวจีน เวียดนาม ฝรั่ง โอ้โห เยอะนะครับ นี่ทุกคน ร้านข้าวเหนียวมะม่วงทรงวาด <laughs> ลูกค้าเต็มเลยทุกคน ว้าว ร้านในนี้ทุกคน ด้านในนี้ก็จะมีบูธมาจัดนะครับผมนะ เป็นบูธของช้างนะครับผม นี่ทุกคน นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ซดเบียร์เลยครับผมนะ นี่ ด้านล่างนี้ก็สามารถมานั่งชมการเปิดไฟนะทุกคน นี่นะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะมีเหล้าด้วยนะครับผมนะ เหล้าลองยานะครับ <laughs> ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลความปลอดภัยอยู่นะครับผม โอ้โห ร้านนี้ทุกคน ร้านนี้ต่างชาติเยอะนะครับผม นี่ครับ เป็นร้านทรงจีนนะทุกคน ชื่อร้านว่าอะไรเนี่ยครับเนี่ย ภาษาไทยก็เยาวราช ภาษาอังกฤษไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะ แต่ว่าต่างชาติเยอะมาก นี่ร้านนี้ทุกคน จัดงานคริสต์มาสด้วยนะครับผมนะ ธีมไข่มุกทะเลนะครับ นี่ทุกคน นี่ครับผมนะ ก็จะมีร้านมาขายตั้งบูธกันนะครับผม นี่ เป็นเหล้านะครับผม ครับ โอ้โห ร้านนี้ก็เยอะนะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะทุกคน นี่ครับผมนะ เป็นงานอะไรนี่ครับ นี่ทุกคน เป็นงานอันนี้นะ
Gue jalan-jalan di sini. Jadi bisa.
ยิ่งค่ำก็ยิ่งเยอะนะครับผม นี่นะครับผม เป็นบรรยากาศอยู่ที่ถนนทรงวาดนะครับผมนะ ใครที่อยากมาก็มาได้นะครับผม หรือว่าจะนั่งรถไฟมาก็ได้นะครับผมนะ มาลงอยู่ที่สถานีวัดมังกรนะครับ ก็เดินตรงออกมาตรงซอยถนนแปลงนามนะทุกคน ก็เดินตรงมาเลยนะ สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง